จ้าพี่น้องจ๋าก่อนที่เฮาสิไปเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะตื่นเช้ามาช่วงนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องแม่นหยังล่ะยายนิกนี่ว่าติ <laughs> เห็ดพี่น้องเห็ดที่นิกเก็บไว้แต่ปีกายล่ะจ้ะเอาแช่แข็งไว้เนาะค่ะนิกจะแช่แข็ง โดยที่ไม่ต้องต้มแล้วก็ บ่ผ่ามันแหมจ้ะแช่เป็นดอกๆจังซี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มในบัดทีนี้พี่น้องต้มทั้งที่มันเป็นน้ำแข็งอยู่นี่แหละ ต้มแล้วค่อยล้างแล้วก็เอามาแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะมื้อนี้เนาะก็นี่แหละจ้าแนวกินนี่เฮ็ดสู่ลูกกินมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิง ใส่บักบวบแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะ ก็เดี๋ยว เตรียมทำกับข้าวก่อนนะคะ นี่แหละจ้าพี่น้องหน้าตาเห็ดแช่แข็งที่เราต้มแล้วเนาะค่ะมันก็จะเป็นดอกสดๆเลยเด้อจ้ะคือเห็ดเฮาไปเก็บเนาะค่ะเนาะ อันมื้อหนึ่งก็จับกล้องถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ทั้งฮ้อนบีให้เบิ่งบ่ได้ทั้งในกะเห็นบ่ค่ะขาวจั๊วะสดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปแกงกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะก่อนอื่นนี่กะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่เป็นกำลังแรงใจให้นิกด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะนิกก็ดีใจหลายแล้วก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณด้วย จากใจจริงนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่นิก เว้าผิดพลาดไปนี่ก็ขออภัยไว้ณตรงนี้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะจ้ากะ มาเว้านัวหัวม่วนทักทายพี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ นั่งอยู่ในสวนอีกมุมหนึ่งของสวนเนาะค่ะแดดก็บ่มีดอกพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าก็ อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะอยากเปลี่ยนบรรยากาศอยากพาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ งามๆอยู่ในสวนนำเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็แดดแล้วก็บดแดดแล้วก็บดเนาะค่ะหดอีหยังก็หดหุบถูออกออกเนาะค่ะเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็มีฝนรินปล่อยๆ นี่ก็ เลยถือโอกาสออกมานั่งเว้าเล่นนำพี่น้องเนาะอัปเดต กะขอบคุณสำหรับทุกคำคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะที่ได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้นิกก็เฮ็ดให้นิกมีกำลังใจมี คอนเทนต์ที่ได้เว้าขึ้นมาเนาะค่ะเนาะได้มาตอบคำถามได้มาทักทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็เพิ่นก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายเป็น FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถามนิกมาว่ายายนิกอยู่อังกฤษ22ปีพุ่นบ่จ้านิกมาพ.ศ. 20เพิ่นว่านิกมาพ.ศ. 2000เนาะค่ะเนาะวันที่2มกราเนาะค่ะนิกมาน่ะจำได้คักพี่น้องมานี่โอ้ยหนาวคัก อันยื้อยักยื้อยอนแนวเจ้าของบ่มีความรู้บ่มีพื้นฐานเกี่ยวกับประเทศที่เจ้าของสิมาเลย เว้าคำเดียวว่ามาตายเอาดาบหน้าบ่รู้อีโหน่อีเหน่ <coughs> แฟนพามาก็มาเลยพี่น้องนั่นล่ะจ้า แล้วเพิ่นก็ว่าอันบ่ค่อยเห็นอันนิกเว้าคลิปเกี่ยวกับสังคมเมียฝรั่งหรือว่า นู่นนี่นั่นว่าซั่นเนาะ ส่วนมากนิกก็จะเว้าแต่ การสามีเสียหรือว่าประกันหรือว่า เงินเกษียณแม่นว่าซั่นเพิ่นว่านั่นน่ะมื้อนี้นิกก็เลยมาถือโอกาสเว้าตั้งแต่ นิกมาใหม่ๆเนาะค่ะเชื่อว่าทุกคนที่มาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นกันซุคนแม่นบ่ค่ะ มาใหม่ๆเฮาก็อยากมีหมู่เห็นคนไทยอยู่ไสนี่ว้ายดีใจว่ามันถูกเลขพู้นตั่วพี่น้องสมัยนั้นเนาะสมัยนั้น แต่บางครั้ง พอเฮาพ้อเพิ่นพ้อคนไทยนี่พี่น้องบางคนเขาก็เพื่อน เขาก็ friendly นะคะก็คือเขาก็เป็นกันเองเขาก็ดีใจคือเฮาดีใจได้เห็นเขาเขาก็ดีใจ ที่ได้เห็นเฮาคือกันเนาะค่ะแต่บางคนเนาะค่ะเนาะอันนี้นี่ก็ ขอกราบออกตัวไว้ก่อนนะคะบ่ดราม่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเรื่องจริงที่นิกเคยเจอมา แต่บางคนเจอเฮานี่ หัวจดเท้าเท้าจดหัวเด้อค่ะมองไม่รู้ว่าเขามองแบบเราแบบไหนเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าบางครั้ง เจอคนไทยนี่หรือว่าบางครั้งคนไทยคนเอเชียเฮานี่มันก็เบิ่งกันยากอยู่เดะพี่น้องบางเทื่อ เคยนะมีคนก็มาถามนิกว่านิกเป็นคนฟิลิปปินส์บ่เป็นคนเวียดนามบ่จั่งซี้น่ะจ้ะ แต่บางเทื่อ ถ้าเราเห็นคนคล้ายๆเฮาก็สิยิ้มๆให้ซะก่อนดูการตอบสนองก่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นคือเป็นช่วงมาใหม่ๆ แล้วก็คือนิกว่าเนาะค่ะแฟนนิกก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเนาะค่ะแล้วก็ การงานของแฟนนิกก็บ่แม่นการงานที่แบบว่าหรูหรานั่งออฟฟิศแต่งตัวใส่สูทใส่เนกไทไปทำงานแม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง นิกก็เลยจะมีปมด้อยหรือกับเจ้าของเองหรือว่าในการคบหาเพื่อนคนไทยนิกก็ต้องเบิ่งว่า เขาจะมองเรายังไงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลานิกไปบ้านหมู่คนไทยแฟนนิกก็ต้องขับ ค่ะบ้านเฮาก็รถกระบะหกล้อแหมพี่น้องแต่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นปิกอัพเนาะรถกระบะหกล้อมีตาข่ายมีกระบะเป็นตาข่ายเพราะว่าเป็นรถทำงานเนาะค่ะเพราะว่าแฟนนิกเฮ็ดงานสวนแม่นบ่ตัดต้นหมอกต้นไม้จั่งซี้น่ะพี่น้อง บางครั้งเขาก็จะไปส่งนิกไว้บ้านเพื่อนก่อน ก่อนที่เขาจะไปทำงานเพื่อนของเรานี่เขาโอเคแต่บางครั้งการที่เฮาไปบ้านหมู่คนไทยบัดทีนี้พี่น้องบางครั้งหมู่ของหมู่มาบัดทีนี้มาเจอกันใหม่ก็จะมีการซักไซ้ไล่เลียงถามกัน แฟนโตเฮ็ดหยังแฟนให้เงินส่งเดือนละจักบาทแฟนให้เงินหลายบ่นู่นนี่นั่นนี่ก็เจอมาค่ะนะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคอมเมนต์นี่ นี่ก็เจอมาคือกันค่ะก็เจอมาใหม่ๆก็เจอก็สังคมเมียฝรั่งนั่นแหละจ้ะก็ไปบ้านหมู่กินข้าว เดี๋ยวก็ใหม่ๆมันก็ดีอยู่เด้พี่น้องเข้าไปเข้ามาเดี๋ยวก็ กูเว้าพื้นมึงมึงเว้าพื้นกูโอ๊ยไปบ้านมันอาหารหน่อยไปมาบ้านฉันอาหารเยอะ อาหารดีอาหารบ่ดีก็มีก็มาก็ว่าอันนี้นิกว่าน่ะ <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาติเลยวันเถาะสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ลูกกูตีลูกมึงลูกมึงตีลูกกูแม่นบ่ล่ะพี่น้องอันแม่ลูกอ่อนแม่นบ่ล่ะ เนาะค่ะเนาะก็เคยค่ะนี่ก็ไปมีเพื่อนเยอะค่ะเมื่อก่อนน่ะเพื่อนเยอะเพื่อนอยู่ไกลๆขับรถเป็นกิโล2กิ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ยังมีค่ะไปหาเพิ่นนั่นน่ะไปหาไปมาหาสู่กันน่ะเนาะค่ะเนาะ นั่นคือเป็น ช่วงที่แบบว่าลูกน้อยๆลูก 2-3 ปีเนาะค่ะช่วงเป็นแม่ลูกอ่อนแม่บ้านเลี้ยงลูกก็ ไม่ค่อยได้มีสังคมข้างนอกก็คือแค่ไปบ้านหมู่คนไทยแค่นั้นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ ไปทำบาร์บีคิวบ้านเพื่อนคนนี้บ้านคนนี้มาบาร์บีคิวบ้านเรา ก็กลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะแต่ว่า ถ้าผู้ใดมาใหม่ๆบัดทีนี้ก็จะแบบว่าเวลาเราไปบ้านเพื่อนนี่เพื่อนของเพื่อนข้อยเว้าอันนั้นข้อยก็จะมีการหยิบยกมาแอบอ้างกัน คันเราบ่อิหยังก็ใช้วิจารณญาณบัดทีนี้เราก็จะมีปมด้อยเด้บัดทีนี้พี่น้องปมด้อยหยังติ เอ้ยผัวเขาคือรวยแท้อันนี้นิกก็เคยพูดไปแล้วนะคะ โอ๊ยผัวกูคือให้เงินน้อยแท้วะมันก็จะเป็นข้อ เปรียบเทียบบัดทีนี้ข้อเปรียบเทียบบางอย่างมันอาจจะมาทำให้เราเป็นทุกข์มาผิดกันกับลูกกับผัว ครอบครัวแตกสลายขาดกันก็มีเด้อค่ะญ้อนว่า ไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อน เว้าอันนั้นอันนี้อ้างกันนั่นล่ะพี่น้องแล้วก็ บางครั้งก็อุ๊ยถ้าแฟนเราเป็นจั่งซี้บ่ได้เดะจั่งซั้นจั่งซี้อันนี้คือ คือที่นิกเจอมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราว่าเฮาฟังมาแล้วเฮาไปมาแล้วเฮาสิจั่งใดกับอันหนึ่งหมู่ว่าอิหยังอย่าเอามาเว้ากับให้ผัวฟังพี่น้อง บางครั้ง แฟนบางคนก็ไม่เป็นไรแฟนบางคนก็เอาเด้บาดทีนี้ บ่ให้ไปหาหมู่อีกเด้บาดทีนี้หมู่เธอสอนมาจั่งซี้ติจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะค่ะแต่ว่านิกนี่โชคดีอย่างหนึ่งพี่น้องแฟนนิกนี่ง่ายอีหลี <laughs> แฟนนิกนี่ง่ายอีหลีจ้ะนิกก็ จะพยายามคบนะคะเนาะที่ว่าคนที่เขาจะไม่มองเราต่ำเนาะค่ะเพราะว่า บางครั้งแฟนเราทำงานสวนตัดต้นหมอกต้นไม้เนี่ยเสื้อผ้าก็มอมแมมเนาะค่ะเนาะบางคนเขาก็จะมอง เนาะค่ะว่าอุ๊ยทำไมแฟนทำงานลำบากเนาะหนักเนาะอะไรอย่างเงี้ย เนาะค่ะแต่ก็เป็นงานที่สุจริตเป็นงานของเราเองนะคะนั่นล่ะจ้านี่ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะแล้วหลังจาก ที่ว่าไปกินเฮียนหมู่เฮียนพวกเฮียนนั่นเฮียนนี่แล้วเดี๋ยวมันก็มีที่นี่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันบัดทีนี้ กูเว้าพื้นมึงมึงเว้าพื้นกูกูยืมเงินมึงมึงยืมเงินกูบัดทีนี้ เกิดนู่นนี่นั่นมาเนาะค่ะเนาะนี่เป็นช่วงมามันก็จะทำให้เราเริ่ม รู้จักเริ่ม <laughs> ขยับขยายว่าจะไปแบบไหนพี่น้องเนาะนั่นคือช่วงที่ลูกเล็กๆบัดทีนี้ก็ยับมา ยิ่งออกไปคบเพื่อนเยอะเราก็จะยิ่งรู้ยิ่งเห็นยิ่งมีหลายรูปแบบมาบัดทีนี้ ไม่ต้องไปยกตัวอย่างอื่นไกลตัวอย่างนิกเนาะค่ะพอเริ่มออกจากกลุ่มแม่ลูกอ่อน ไปกลุ่ม หานั่งกินเหล้ากินยาซั่นตั่วพี่น้องเนี่ยบ่ต้องไปยกคนอื่นยกนิกนี่แหละจ้าเห็นนิกนั่งเศร้าๆเหงาๆหงอยๆจั่งซี้นี่ปะโถ แต่กี้น่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้นิก เบิดฤทธิ์เบิดยางแล้วน่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคนเรามันกลับไปเปลี่ยนอดีตไม่ได้ใช่ไหมคะพู้นแหล้วเว้าเอาความดีใส่เจ้าของ ก็พอออกจากกลุ่มแม่ลูกอ่อนก็มากลุ่มที่แบบว่า มาเจอมาคบหมู่ที่แบบเขาเจ้าบ่มีลูกน้อยได้ยากเด้บัดทีนี้เขาก็ชวน พี่นิก ไปวันเกิดหมู่บ่เขาเลี้ยงตรงนี้ตรงนี้ก็ไปเนาะค่ะเนาะก็ไปก็เริ่มเปลี่ยนแปลงบัดทีนี้ ได้ไปเต้นเธคได้ไปกินนำผับนำบาร์ก็เริ่มม่วนเริ่มว้ายยามซั้นตั่วพี่น้อง ยามมันก็มีเป็นช่วงๆมาเนาะค่ะเนาะ แล้วนิกก็คิดว่าทุกคนไม่ว่าจะ เดินหลงไปเส้นทางไหนไปแบบไหนคบเพื่อนอะไรยังไง มันก็อยู่กับตัวเราเนาะค่ะเนาะไม่ว่าเขาจะทำอะไรแบบไหนทุกคนมีเหตุผล เนาะค่ะมีเหตุผลที่สิเป็นที่สิเฮ็ดที่สิทำเนาะค่ะเนาะ ทำอะไรแล้วเราสบายใจเรามีความสุขเฮาบ่ได้เดือดร้อนไผเฮาก็เฮ็ดไปโลดพี่น้องเฮาบ่ต้องไปว่าให้กันดอกเฮามาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแล้วเฮาบ่ได้ไปอยู่จุดที่ว่ามันลึกซึ้งไปสัมผัสไปรู้ความทุกข์ความยากในก้นบึ้งของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้องเว้าต้องว่าให้กันดอกเนาะจ้ะทุกคนที่มาก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันทั้งนั้นเนาะค่ะก็ บางคนวาสนาดีบุญหลายก็ได้สำบายเนาะค่ะเนาะบางคนมาแล้วก็ได้ลำบาก บางคนก็ได้สบายแต่ก็ยังอยากลำบากบางคน ก็ ลำบากก็ลำบากก็ลำบากต่อไปจั่งซี้ก็มี <laughs> พี่น้องแต่จริงๆถึงจะลำบากยังไงนี่กว่า มันก็แล้วแต่ว่าที่ไปที่มาของแต่ละคนก่อนที่จะมามีแฟน ต่างชาติมีแฟนฝรั่งแล้วก็มาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ จั่งนิกนี่นิกก็บ่ได้ว่านิกลำบากเพราะว่านิก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู้มาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะจั่งมาได้แฟนฝรั่งเนาะ แต่ถ้าใครที่เขาเจ้าแบบว่า อยู่สนุกสุขสำบายมีงานการทำดีๆที่เมืองไทยมีความรู้มีหยังเขาเจ้ามาอยู่พี้มันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ทำให้ทุกคนที่ได้เข้ามาสัมผัสกับชีวิตเมียฝรั่งก็จะได้ยินว่าเขาเจ้าลำบากหรือว่ามาแล้วไม่เหมือนฝันฝันไม่เป็นจริงนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะแต่ทุกวันนี้เราคงจะไม่ค่อยได้ยินแล้วล่ะเพราะว่าเทคโนโลยีอะไรมันก็สำคัญเราพูดเราอะไรกันเราเห็นสามารถได้เห็นสื่อสารกัน ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ออกมาเว้าให้ฟังในสังคมความ คิดเห็น ของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะแล้ว หลังจากนั้นมาเนาะ อันนี้ก็เที่ยวแหละจ้ะถ้างานยังไม่ได้ทำนะคะงานยังไม่ได้ทำ <laughs> เลี้ยงลูกไปเที่ยวไปเจอสามีดีซื่อๆดอกพี่น้องเจอสามีดีสามีเนี่ยบ่ว่ามึงสิไป3มื้อ4คืนก็แล้วแต่ ลูกเขาก็เลี้ยงให้ หนำซ้ำเขาขับรถไปรับไปส่งพร้อมแฟนนิกเนี่ย <laughs> เนาะค่ะเนาะก็นี่แหละจ้ะมันอยู่ที่เราว่าเราจะหลงจนลืมกลับไหมอิหยังเกาะ หลงจนขู่ไม่กลับหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะบางคนก็ไปจนขู่บ่กลับจนผัวเตะออกจากบ้านก็มีพี่น้อง เพื่อนๆนะจะเจอกันมาคบกันมาเมื่อก่อนก็ ต่างคนต่างไปเนาะค่ะเนาะ แต่พอเราแก่ตัวมาเจอเรื่องราวเจอปัญหาชีวิตเจอปัญหาครอบครัวเฮาก็มีจุดอิ่มโตพี่น้อง มีจุดอิ่มโตมีอิหยังก็ จุด หยุดคิดนั่งคิดบัดทีนี้สิเฮ็ดจั่งใดสิอยู่จั่งใดสิไปจั่งใดเนาะค่ะนี่แหละก็คือได้เป็นที่ไปที่มาที่ว่านิก หยุดตัวเองจากการไปหาหลั่นล้าชีวิตสะดวกสบาย ใช้เงินฟุ่มเฟือย ดีว่านิกหยุดทันพี่น้องก็มาเริ่มทำการทำงานนั่นล่ะจ้าเริ่มทำการทำงานแล้วก็เรารู้ว่าคุณค่าของเงินจากการทำงานมันเหน็ดเหนื่อยมันเหน็ดเหนื่อยมันกว่าเราจะได้มาเนาะค่ะเนาะ ก็เลย หยุดการ สุรุ่ยสุร่ายหยุดการเที่ยว เที่ยวนี่ก็ยังเที่ยวอยู่ค่ะช่วงทำงานใหม่ๆแต่ว่าก็บ่แม่นแบบว่าหัวราน้ำคือแต่กี้เนาะค่ะเนาะว่าเมื่อก่อน แบเงินสามีก็ให้แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องทุกเดือนทุกมีเท่าใดผัวให้หมดขอเท่าใดผัวก็ให้ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าสามีนี่มีไม่มีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือโตนิกเด้อค่ะเด้อเจอมาแล้วพี่น้องทีนี้พอเราเริ่มไปทำงานเริ่มไป เห็นความลำบากในเวลาทำงานเราก็จะเริ่มรู้จักคุณค่าของเงินเริ่มรู้จักการวางแผนครอบครัวเริ่มรู้จักว่า คุณค่าของชีวิต ในการมาอยู่นี่เราต้องเป็นจั่งใดเราต้องไปจั่งใด ดีนะคะที่ว่ายังไม่สายเกินไปพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะจ้าก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็ ขอบคุณหลายๆอะค่ะสำหรับคอมเมนต์คันอยากให้นิกเว้าต่อเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์มาอีกเด้อคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะก็แค่เว้า อดีตมันผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้นิกนะคะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ว่านิกสิมาเว้าหยังสู่ฟังเนาะค่ะส่วนมากนิกก็สิหยิบเอา ประเด็นหรือว่าคอมเมนต์ในคอมเมนต์น่ะค่ะมาเป็นคอนเทนต์ก็เป็นการพูดคุยตอบคำถามกับ FC เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย